โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องกล้าสายเบิ้ลนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ถ่ายให้ดูมากมายนะ มีแต่รถเครื่อง Honda Click คันเก่าของผมนี่ วันนี้ผมทำเครื่องเสียงใส่รถด้วยตัวเองนะครับผม ดอก sub หกนิ้ว เสียงกลางแปด เสียงกลางสี่นิ้วสองดอก เสียงแหลมสองดอกนะครับผม แล้วก็ power ขับกลางขับ sub ในตัว สามพันห้าร้อย วัตต์ แล้วก็ปีหนึ่งตัว ใช้ย้ำนะครับ ใช้แบตแค่ห้าแอมป์เท่านั้นนะ จอดเปิดเครื่อง ติดเครื่องก็ได้ หรือว่าดับเครื่องเปิดก็สบาย สามสี่ เพลงสบายเลย สามารถเปิดกินเลี้ยงกินโต๊ะกินได้สบายนะครับผม เสียงเหลือแร่เลย มันถึงจะไม่สวย แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะครับผม นี่นะปีเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วผมก็มีแปลนไว้อีกอันหนึ่งด้วยว่า ผมจะเอาตู้ซับตู้นี้ออกนะ อี พี สองคอยรอติดตามนะ ผมจะเอาตู้ซับตู้นี้ออก แล้วผมก็จะเอาดอกแปดนิ้วมาใส่คู่หนึ่งเป็นสี่ดอก แล้วมาดูกันที่ว่ามันจะน่าเกลียดกว่าเก่า หรือว่ามันจะดังกว่าเก่านะครับ มาดูรอติดตามกันด้วยนะ เกิดใครดูคลิปนี้ถึงห้าร้อยวิวถึงพันวิว เดี๋ยวผมจะไปเปิดกลางแจ้งแบบที่โล่งๆไม่มีคนเลย ให้ทุกคนดูว่าเสียงมันได้ดังเป็นยังไง โอเคนะครับผม ขอโทษทีนะที่หายไปนานที่ไม่ค่อยได้ทำช่อง YouTube ตอนนี้ เพราะได้ว่า ไม่ค่อยมีเวลาติดโควิดก็เลยยุ่งเรื่องอื่นอยู่ เนี่ยเพราะเครื่องเสียงชุดนี้ที่ผมทำนี่ก็สองวันเลยนะเต็มๆเลยนะที่ผมทำเนี่ย ตีซะชุดนี้ก็ประมาณหมดประมาณ สองพัน บาทครับ แบตเดิมๆรถเดิมเลย
อันนี้ก็คือเสียงนะครับนี่ผมเปิดแล้วนะเป็นเสียงแบบนี้นะ
ไม่ได้ตบได้แต่งอะไรเลยนะ แค่กาวร้อน ราคาซื้อมาประมาณหกขวดเจ็ดขวดเนี่ยแหละ ถึงจะพอ แล้วก็ทำแล้วก็ซื้อผ้าผ้าผ้ายางผ้าเต็นท์มาจะมีขายแถวตลาดนัดถ้ามีขายทุกคนถ้าเกิดใครอยากทำเอง ทำฟังได้ครับ ไม่ต้องไปของง้อช่าง ถ้าเกิดจะดูคลิปสอนทำไม่สอนทำไปดูคลิปคนอื่นก็ได้ เขามีสอนทำกันเยอะแยะว่าต่อ power ยังไงต่อปียังไงไปดูกันนะครับ
วินาที
แล้วก็อย่าดูคลิปเต็มของคลิปตัวนี้ไปดูที่ช่องใหญ่นะ ช่องธันวามาแล้วนะครับผม
เธอดันใช้แค่หนึ่งนาทีแค่
นี่คือสวิตช์ปิดเปิดนะ อันนี้ก็คือลมที่ระบายเสียงซับนะครับผม
ที่ดักหนึ่งนาที
เดี๋ยวทุกคนมาฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับ ไป
ทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปีคบกันมาเป็นปีแค่หนึ่งนาทีเธอลืมขาดเธอใช้ทุกคำวลีทุกถ้อยวจีเธอลาจากทุกคำสัญญาดีๆของเธอคงเป็นแค่ลมปากและหากว่าเธอไม่ได้รักกันหรือคนแบบเธอมันยังไม่พอดีถ้าวันไหนเข้าใจไม่มีแล้วเธอจะรู้และเข้าใจและถ้าหากวันไหนที่ใจเธอช้ำเพราะใครคนนั้นที่เขาทำร้ายฉันขอขอบคุณที่เขาทำร้ายที่เขาทำร้ายทำลายหัวใจเธอหนึ่งนาทียังเก่าไว้ นาทีเธอลืมกันง่าย
เนี่ยเร่งเสียงไม่ได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในหมู่บ้านนะ ก็เกรงใจเขาเหมือนกัน นี่ตอนนี้เร่งประมาณแค่สามโมงเช้าเท่านั้นเองนะที่ปีอะเร่งเลยเหลือแร่เลย แค่แค่นี้ยังดังขนาดนี้เลยนะ
นี่เร่งแค่ประมาณสามโมงเช้านะครับ
ทุกคนฟังในโทรศัพท์ว่าจะอาจจะดังไม่มาก
ไม่ได้เร่งปีเยอะเลยนะ
แต่เรื่องจริงนี่หูดังกบเลยนะครับผม แต่ผมว่าถ้าเกิดทำเองฟังได้แค่นี้
แค่นี้ก็เสียงเหลือแหล่แล้วหวานจั๊วะ
ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดนะ ถึงรูปร่างมันจะไม่สวย แต่สามารถถ้าเกิดเรากินโต๊ะกินเลี้ยงหรือเล่นสงกรานต์จอดเปิดได้สบายเลยนะครับผม
ตะวัน
แต่ต้องติดเครื่องนะ ถ้าเกิดเล่นสงกรานต์แต่เปิดเพลงยาวๆอ่ะ
ค่ะ
เพราะแบต ห้าแอมป์มันจะไม่คงจะไม่พอ
ทำดีแทบตายแต่สุดท้ายก็ต้องจาก
ถ้าเกิด แบบ สักสามสี่เพลงพอได้อยู่สบายครับผม
รอยยิ้มของเธอมันประทับลงที่ปาก สิ่งที่เริ่มทำไม่ใช่บุญถือว่าบาปหนึ่งนาทียังเจ้าวินาทีเธอลืมกันง่ายจริงๆคบมา
ฝากทุกคนติดตามมาด้วยนะ ช่องเพิ่งจะทำใหม่เหมือนกันก็ไม่เคยก็ไม่ค่อยได้ทำเป็นเหมือนกัน ช่วยฝากดูไว้เยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนึง
เรื่องแบบนี้เธอดันใช้แค่
เดี๋ยวอีพีหลังๆผมจะทำอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้อีกเยอะ
นาทีแค่หนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สัก
ผมจะเอาไปเปิดที่นู่นที่นี่ให้ทุกคนดูว่าเสียงมันดังไกลแค่ไหน